อ่ะคิวเลือกใครคะ
เลือกหนึ่งคนมาไว้เลย นี่ฝั่งเนี้ยยังไม่มีใครเลย
ใครไม่สบตาผมออกเลยครับผม
ภูมิไป
ออกเลยครับผม
ยังอีก อุ้ยกระเป๋าหนักมากเลย
นี่เริ่มจากไหนเนี่ย ประตูเหรอ
ประตูบ้านอุ้ย ยังอีก ติ้งนอง ไม่มีใครช่วยเล่นเอง
สมาธิดี มีแขกเข้ามาด้วย
ฮัลโหล บริษัท Modeling Agency Company ทุกวีทีใช่ไหมครับ อ๋อ คือเสื้อผ้านะครับที่คุณส่งมาให้อะครับที่ผมจะต้องเดินแบบพวกนี้ครับผม มันไม่ครบครับ ใช่ครับคุณส่งมาไม่ครบครับผม รู้สึกจะขาดกางเกงในไป3 ตัวครับ เหรอครับคุณแน่ใจหรือเปล่าครับ งั้นสักครู่นะครับอย่าเพิ่งวางนะครับ ฮัลโหลครับ ไม่มีครับ ใช่ครับกรุณาส่งมาด่วนเลยนะครับผม ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
โอเค
โอเค
ง่าย
ของเพื่อนว่าไงลูก คอมพานีของเพื่อนว่าไงลูกคอมเมนต์
ขอชื่อบริษัทอีกรอบได้ไหม
คอมเมนต์การแสดงไป แม็กเอาแม็กได้ดูแล้วเหรอต้นเปล่า
มาไม่ทันครับ
อ่ะเพื่อนคอมเมนต์ไปลูก
มุกเป็นไงคะ เหตุสมผลแค่จุดเดียว
คือตอนไหน
ถ้าสมมุติแบบว่า มันก็ควรจะกลับมาดูไอ้ถุงผ้าก่อนที่จะไปดูประตูถ้าสมมุตินะมันได้ใช่
เอ อ
ที่เหลือโอเค
อืม ใช่ค่ะแม่ตอนที่แบบเขาบอกว่ามันมาครบเห็นด้วยมีอีกไหมคะ ดีค่ะเมย์ มีอีกไหม มีใครสงสัยเหมือนที่ครูสงสัยไหมว่าทำไมมันถึงต้องมาลองเสื้อที่ห้องทำงาน
อืม
หมวยลี่ทำไมเราต้องพูดทำไมไม่พูดพูดออกไปเลยทุกอย่างพูดออกมาดีทั้งหมดอย่าไปกลัวที่จะคอมเมนต์
พอเราแบบคอมเมนต์แล้วผิดในห้องเราจะจำให้ลองคอมเมนต์ไปเลยตอนนี้ทุกคน
ใช่ เราจะได้รู้
ยังไม่มีบรรยากาศการแย่งกันคอมเมนต์อะครูอยากให้เกิดบรรยากาศอย่างนั้นนะคะ
เราจะได้เรียนรู้ไปด้วย
ตอนแรกมันแบบเฮ้ยทำไมหาเสื้อในห้องทำงานวะปกติเราก็ลองเสื้อในห้องนอนไม่ก็ห้องน้ำถูกปะ
อ่ะช่วยกันคิดเหตุผลดีแต่ถ้าเกิดว่าเขาโดนบังคับมาที่ห้องทำงานจริงๆเขาจะทำ action ยังไง ไปเอาเสื้อมาเหมือนเดิมอ่ะแต่ต้องมาห้องทำงาน ทำ
อีเมลมั้ง
เปิดเช็คกับแบบในอีเมลดีค่ะมุกมีอีกไหมเหตุผลอื่น เอาถุงมาเก็บ
รีวิวรีวิว
เอามารีวิวเสื้อผ้าอย่างนี้ก็
รีวิว
make sense อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยมันได้หลายแบบเลยคือเมื่อกี้ภูมิอ่ะไม่ได้แย่นะแต่มันมีแค่แบบ
นิดนิด
นิดๆที่มันดูแบบไม่สมเหตุสมผลที่ยังดูเนียนๆแบบ คือในความเป็นจริงอ่ะเนียนก็เนียนได้แต่อย่าเนียนบ่อยเพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าคือหาเหตุผลแบบโป๊ะเชะไปเลยจะดีกว่า นะคะโอเคดีมากค่ะ ภูมิแตะมือเพื่อนหนึ่งคนออกไป
มีแล้วกัน
เอาแบบ
พี่วงทำเสียงแตก เฮ้ยมาแล้วเหรอกินข้าวอยู่เลยกินข้าวอยู่เลยกินข้าวอยู่เลยกินข้าวเลย ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันพี่แต่งตัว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  เออรู้แล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้ว เล่นเฟซบุ๊กแป๊บนึง เออรู้แล้ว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  ขอขวดนึงก่อนไว้ก่อนไป เฮ้ยตายแล้วลืมกุญแจบ้านช่างมันเถอะปีนต้นไม้ออกแล้วกันไปละ จบ
เพื่อนคอมเมนต์หนักๆเลยค่ะเมย์มายืนค่ะ
เมื่อกี้คาดหวังในตัวเมย์ว่าเขาเมย์สมเหตุสมผลกับภูมิมากแต่ของตัวเอง
คาดหวังมา ใช่ แต่ของตัวเองการที่แกบอกว่าไม่มีเหตุผลเลยทำไมไม่มาหานี่ก่อนเช็คของตัวเองหรือยัง
ลงมาเล่นเฟซก่อนไงอะไรอย่างงี้
หนึ่งพูดกับตัวเองเหมือนลี่บอกว่าพูดกับตัวเองเยอะทำให้เรารู้สึกยังไงอะ
รีบอ่ะ
ปกติอยู่คนเดียวจะไม่พูดกับตัวเอง
แกจะไม่มีทาง
พูดก็พูดในใจ
เดินมาห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำกินข้าวกินข้าวแต่งตัวแต่งตัวอันนี้มันจะเป็นการเล่า
แต่งตัวแต่งตัวแต่งตัว
กลัวคนดูไม่รู้ใช่ไหม
ให้คนดูฟัง กลัวคนดูไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่าใช้ด้วยเสียงทำด้วย action action คือยังไงคนดูรู้อยู่อันนี้คือขั้นแรกนะเรื่องของการแสดงนะยังไม่พูดเรื่องความสมเหตุสมผลเนาะ
พูดไปยิ่งมา
ให้เมย์คอมเมนต์ตัวเองซิว่าความสมเหตุสมผลน่ะมันเป็นยังไง
มันดูรีบมาก
เมย์รู้สึกไงลูก
ก็ ถ้าไม่พูดก็คงไม่รู้อะ
แล้วก็คิดว่าจะไปแต่ละจุดนี้สมเหตุสมผลไหม
มั้ง ก็อันนี้ใช่ไหมครับตอนแรกก็คือนั่งกินข้าวอยู่อะไรเงี้ยแบบฟังเพลงอยู่แล้วแบบเป็นเด็กแบบเด็กพังหน่อยอะไรเงี้ยเอ้ยเพื่อนมาแล้วบีบแตรแล้วอะไรเงี้ยผมว่าเฮ้ยยังไม่ได้แต่งตัวเลย
ไม่ต้องอธิบายครูเก็ตหมดแล้วว่าสถานการณ์เป็นยังไงแต่
อ๋อโอเคครับ
เมย์ว่าที่เมย์คิดมามันสมเหตุสมผลไหม
มั้ง ไม่รู้สิ
มันคงคิดว่าสมเหตุสมผลนะแต่ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยดิช่วยคอมเมนต์มัน
อ่ะเพื่อนคอมเมนต์หน่อยเจ๊
อ่ะเหมยเล่
แต่ปีนหน้าบ้านหนูจะไม่วิ่งทำอะไรในบ้านหนูจะออกไปบอกเขาก่อนว่าทำอะไรอยู่แล้วค่อยกลับมาทำอะไรต่อ
หรือแม้กระทั่งเล่น Facebook ก็ตามเราก็จะไม่กลับมาเล่น Facebook
หรือ เล่นก็ได้ถ้ามีเหตุจำเป็นที่ต้องเล่น ยกตัวอย่างเช่น ลืมตำไดเอาไว้หรือเล่น Facebook เพื่อดูว่าไอ้คนนี้มันชื่ออะไรเรากำลังจะออกไปทำภารกิจอะไรบางอย่างเพื่อมาเช็คชื่อว่าเฮ้ยมันใช่หรือเปล่าต้องมีเหตุผลนะคะมันจะต้องเล่นด้วยเหตุผลทั้งหมดเมื่อกี้มันแบบ
แต่ว่าชีวิตจริงผมไม่มีแต่ว่าชีวิตจริงผมไม่มีเหตุผล
เมื่อกี้แกก็พูดออกมาเอง
<laughs> ผมทำอย่างนี้เลยอ่ะต้องเอาชีวิตจริงมาใช่
ก็ตะเกียบที่ครูบอกอะลูกว่า no ครูไม่อยากดูชีวิตจริงชีวิตจริงของแกอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้แต่คนเราไม่อยากดูชีวิตจริงของใครคนเราอยากดูเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันแบบอยากเห็นบีบหัวใจมีเรื่องอยากรู้ว่าต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้ค่ะเวลาคนเขาดูหนังเขาจะรู้สึก
อ๋อ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ เมย์สร้าง character แล้วเหมือนที่เมื่อกี้ไอ้เจ้าใครสร้าง character ไอคิวสร้าง character มันมี character บางอย่างแต่ว่า มันยังไม่สุดด้วยเหตุผลนะคะ
ของเมย์มันไม่ specific ถ้าให้ครูอธิบายนะคะหนูมีเพื่อนมาปิ้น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 แล้วหนูไปห้องนอนใช่ไหมถ้าเป็นครูครูจะไปห้องน้ำก็ได้อุ้ยลืม
อืม
ล้างมือ ครูจะไปห้องไหนก็ได้มันไม่มีเหตุผล specific ว่าทำไมต้องเป็นห้องนั้น 100% เช่นสมมติเพื่อนมาปิ้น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 แล้ว
ช่วยกันคิดดิอ่ะช่วยกันคิด
ช่วยกันคิด
ถ้าเกิดว่าเป็นเมย์
ทำไม
เหตุการณ์เหมือนเดิมเลยค่ะเพื่อนเรียกอยู่ข้างนอกเราจะสร้างอะไรให้มันเป็น background ได้บ้างว่าตะกี้เขาไปจากห้อง
ต้อง นี้ไปห้อง
ครัว
นอน
แล้วอยู่ทำไมถึงเริ่มที่ห้องครัวก็ไม่มีเหตุผลตอนแรกคุณนึกว่านั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นฟังเพลงอยู่ในห้องครัว
เริ่มจากห้องครัว
ก็ไม่มีเหตุผลเห็นไหม
ครับ
จากห้องครัวไปห้องนอนมาโต๊ะทำงาน แล้วไปไหนต่อ
กลับมาห้องครัว
กลับไปห้องครัวแล้วก็ต้นไม้
กลับไปห้องครัว เนี่ยถ้ามันมีเหตุผลจะไม่มีเด็กไม่มีคนไหนลืมเลยลูกเพราะมันมีเหตุผลในการไปเมื่อกี้มันไม่รู้เรื่องราวมันคืออะไรครูก็เลยจำไม่ได้ว่าหนูไปที่ไหนบ้าง นึกออกป่ะ อ่ะเพื่อนช่วยกันคิดดีห้องครัวไปที่ห้องนอน
ปีกีตาร์
กระเป๋าตังค์บ้าน แปลว่าตังอะไรอีก
โตเลย
ลองเล่ามาทั้งเรื่องก็ได้ลูกถ้ามาทีละจุดมันจะงง ใครคิดทั้งเรื่องออกแล้วบ้าง
ไปหยิบกีตาร์ แล้วก็ อาจจะเอางานเนื้อเพลงหรืออะไรที่แต่งเอาไว้ในคอม
อือหือ
และทีนี้วิ่งไปวิ่งมาข้าวที่กินเมื่อกี้ติดคอ
อืม
ข้าวที่กินเมื่อกี้
อือหือ
แบบกินข้าวตั้งแต่ตอนแรก
อือหือ
ติดคอติดคอก็เลยวิ่งไปกินน้ำอะไรอย่าง
อืม
แล้วก็
จะจบที่ต้นไม้
เออก็วิ่งไปของพี่ก็ได้ก็ยังได้
แต่มันจบที่ต้นไม้ทำไมมันถึงต้องไปต้นไม้
ตอนแรกจะปลูกถั่วงอกวิทยาศาสตร์
จะปลูกเลยนะ
<laughs> มันก็ไม่ใช่ปลูกถั่วงอกวิทยาศาสตร์ <laughs> ที่ปลูกไว้อะไรเงี้ยแล้วทำต้นไม้ก่อนออกบ้าน
แล้วก็ปีน
เอออะไรเงี้ย
คือเมื่อกี้สิ่งที่นามพูดมาค่อนข้าง make sense ค่ะแต่ยังหาทางจบที่ต้นไม้ไม่ได้สมมุติว่าเมย์ สร้าง character ตัวเองมาว่า เป็นเนี่ยอีก5 นาทีจะต้องกำหนดเวลากับตัวเองว่าอีก3 นาทีจะต้องถึงเวลาที่จะต้อง